สวัสดีครับ ตาอวบทำไปเรื่อยวันนี้ นี่ครับรถวิบากเล็กของตาอวบ ดัดแปลงมาจากรถ ฮอนด้าครับ ฮอนด้าเทน่า รุ่นแรกครับ รุ่นแรกของเทน่า ตาอวบทำเสร็จมานานแล้วล่ะครับ แต่มันยังไม่ถูกใจตาอวบตาอวบเลยยังไม่ได้ทำสี แล้วพอดีเมื่อวานเนี่ย ตาอวบมาแก้ปัญหามันตรงนี้คือครับ คือ มันสูงไปหน่อยหนึ่ง แล้วมัน มันกระด้างไปหน่อยครับมันมันไม่นุ่ม ตาอวบเลยขยับ ขยับโชคเข้ามาข้างหน้าหน่อย ขยับยกโชค หูโชคข้างล่างอะ ตัวล่างนะครับ หูโชคตัวล่างเข้ามาข้างหน้าหน่อยหนึ่ง ให้มันเตี้ยลง ถอดตัว ตัวต่อโชคออก มันจะมีตัวตัวต่อโชคอยู่ครับ ตะอวบต่อเอ้ยถอดตัวต่อโชคออกมา แล้วก็มาเชื่อมใส่ตรงนี้เลยครับนี่ ขยับมา มันก็เตี้ยลงหน่อยหนึ่งอะครับ เตี้ยลงไปนิดนึงครับ เป็นนิ้วเลยแหละแต่ว่า แล้วเราก็ยุบลงเป็นนิ้วครับคงจะเตี้ยลงหน่อย แต่ตัวตะอวบลองนั่งนั่งดูแล้วมันก็เออมันก็นุ่มนุ่มขึ้นครับ คือแต่ก่อนเนี่ย พอมันตกหลุมทีนึงมันดีดเลยครับ มันมันแข็งกันไปมันกระด้างกันไป นี่ก็น่าจะดีนะ ตะอวบลองนั่งดูมันก็นุ่มๆแล้วครับ แล้วปัญหาที่สองก็คือนี่ครับ ปั๊มเบรกหลังเนี่ย พอเบรกปุ๊บอยู่เลยครับอยู่ดีด้วย แต่พอปล่อยเบรกแล้วมันมันไม่กลับอะครับ มันหนืดอยู่งั้นแหละ ตะอวบเลยถอดเนี่ยถอดเบรกตัวนี้ออกล้าง ออกล้างหมดครับ ใช้กระดาษทรายละเอียดขัด ข้างในขัดลูกสูบมันให้ดี ลูกปั๊มมันให้ดี แล้วก็ประกอบเข้าใหม่ครับแต่ยางโอลิงน้ำมันก็ น้ำมันโอลิงน้ำมันและโอลิงกันฝุ่นก็ใช้ตัวเดิมครับ ไม่ได้ไปเปลี่ยนหรอกไม่เปลี่ยนหรอก เนี่ยก็เออตอนนี้คือมันไม่ติดแล้วครับพอปล่อยเบรกมันเออมันก็หมุนได้ตามปกติของมันดีแล้ว เดี๋ยวมาดูทางนี้ครับเนี่ย นี่ครับจานไฟมัน ตะกอนนะครับตะวกวิ่ง โอ้วิ่งขึ้นทางชันมันชันมากเลยครับ บอกตรงคันคลองอะ ไม่มีใครวิ่งขึ้นหรอกครับแต่ถ้านั่งดีๆนะถ้าไม่โน้มตัวไปข้างหน้าก็หงายหลังอะ มันชันขนาดนั้น วิ่งขึ้นมาครับโซ่ขาดพอโซ่ขาดปุ๊บมาอัดตัวนี้ แตกเลยครับเนี่ย เห็นป่ะ รอยแตกของของจานไฟแตกมาอย่างนี้ครับ นี่อันนี้รอยแตกมันเนี่ยเนี่ย นี่ครับรอยแตกมันนะ เนี่ยมันแตกมาอย่างนี้ เนี่ยแตกมาอย่างนี้ นี่ก็รอยแตกครับนี่นะ เออพอดีไปได้จานไฟฝาครอบจานไฟ ของเก่าครับอยู่ที่ โรงของเก่า เลยซื้อมา ซื้อมาเออเดี๋ยวตะวดจะให้ดู นี่ครับ นี่ อันเดียวกันเลย ตะวดไปซื้อมา ซื้อมาตะวดก็ไม่ได้ดูให้ดีครับ พอถอดตัวนี้ออก พอถอดตัวนี้ออกครับจะเปลี่ยน ตัวนี้เสียกไม่มีอีก เนี่ยครับตัวนี้ ของเนี่ยตัวนี้ มันจะเป็นบ่ากั้นอยู่อย่างนี้ครับนี่เห็นนะเนี่ยมันจะบ่ากั้นตรงนี้ มันไม่มีครับมันแตกอันนี้มันแตกออกไป <laughs> มันแตกหรือว่าคอยเขาสกัดออกไม่รู้ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย เลยมันเลยใช้ไม่ได้เลยครับ ถ้าขืนใช้ไปเดี๋ยวพวกน้ำมันโซ่อะไรมันจะเด้งกระเด็นเข้าไปหาจานไฟอ่ะ มันก็ไม่ดี ตะอวบเลยใช้อันเก่าแต่อันนี้ก็ยังร้าว ยังแตกเลยครับเลย <laughs> ใช้ไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่า มันจะดีกว่าเดิมไหม ตะอวบไซส์สเตอร์ใหญ่เลยนะครับ ไว้ปีนอย่างเดียวความเร็วไม่สน ไว้ลุยอย่างเดียวครับนี่ เออ นี่ครับถ้าดีคราวนี้ก็ ถอดพ่นสีเนาะ โชคใหญ่ไปเลยครับ โชครถอะไรไม่รู้ โช้ครถอะไรไม่รู้ครับไม่ใหญ่ไปเลยเลยยาว โช้คยาวโช้คใหญ่เลย ไม่ใช่โช้คของเทน่านะครับโช้คของเทน่าเล็กไป มันใช้ไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลอง ซิ่งกันดูเลยครับ จะเป็นยังไง ไปซิ่งกันเลยครับ หืม รู้ได้ไงวะ ไปไม่รอดครับไม่รู้เป็นไร วิ่งยังไม่ถึงรอบเลย เครื่องวอดซะก่อนไม่มีกำลัง เร่งไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่า ตาอวบไม่ได้ขี่มานานนะครับเนี่ย ตาอวบไม่ได้ขี่มาตก โอ้ สามสี่เดือนแล้วมั้งสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนแล้วมั้ง ที่ตาอวบไม่ได้ขับเลย จอดทิ้งไว้เลย จอดจนน้ำมันในถังแห้งอ่ะ แล้วเอาน้ำมันมาเติมก็ติด มันก็ขี่ได้นะครับที่แรกขี่ได้ดีด้วย พอไปวิ่งจริงๆอัดเข้าไปเต็มๆหน่อย เร่งไม่ขึ้นครับเป็นวอดวอด สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทตึกติดเลยทีเดียวติด แต่ถ้าเร่งวอดทันที ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ความคิดของตาอวบมันน่าจะเป็น น้ำมันกับไฟไม่สมดุลกัน หัวเทียนเก่านะครับนี่ เดี๋ยวตาอวบลองจะเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ลองดูว่ามันเป็นยังไง มันจะดีไหม ลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ลองดูนะ ตาอวบว่ามันจะน่าจะดี ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายก็ล้างกาเขาคราวนี้ครับ อลองเปลี่ยนหัวเทียนก่อนครับ ลองเปลี่ยนหัวเทียนลองดูก่อน เพราะมันสาเหตุน่าจะเป็นกับ ไม่ไฟก็น้ำมันสองอย่าง โอเคไฟก่อน นี่ หัวเทียนก็ไม่แฉะนี่ว่ะ เพราะอะไรวะ หัวเทียนไม่แฉะนะ เทียนบอดเหรอ ลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก่อนที่ลองลอง เดี๋ยวลองดูสตาร์ทดูสิ ก็แสดงว่าเมื่อวานนี้หัวเทียนบอดเลยครับนี่ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปต่ออีกดูสิครับว่ามันจะรอดไหม เนาะ ตอนนี้ก็แดดร่มลงตกพอดีแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ